สวัสดีครับไอ้พวกเด็กๆมันตื่นกันแล้ว ยัวเยียยัวเยียอยู่เนี่ย ครับพี่เป๋าตุง เป๋าตุงเอ้ยมากินนมลูก นะ เป๋าตุงสุดหล่อ ลงมากินนมแล้วหิวไหมเนี่ย เนี่ยนมเนี่ย นี่เนี่ยถุงเงินมากินไปหลุมหนึ่งแล้ว ลงมาเนี่ย มีตัง เด็กแสบ ลงมากินนมลูก มีทองเอ้ย ลงมา หิวไหมนมเนี่ยหิวนมกันไหม หืม เป๋าตุงมันกินน้อยจังอะ มีตังเอ้ย มันเพิ่งตื่นกันครับ มันยังไม่อยาก กินกันเนี่ย ลูกหมานอนดีฝนตก ฝนตกแล้วเซ่ เลยไม่อยากจอกหืม มามากินนมมา เดี๋ยว เดี๋ยวเด็กจับ อ่าเป๋าตุง กินนมลูก เดี๋ยวเดี๋ยว จะกินไม่นมเนี่ย จะกินไม่นมเนี่ย ลูกหมาเนี่ย ลูกหมาเนี่ยจะกินนมไหมจะกินนมไหม อ่ามากินไหม อ่า เป๋าตุง ลงมาลูก เออ